เจอ limit แนวนี้ในแคลคูลัสเด็ก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำผิดในครั้งแรกรวมถึงตัวพี่เองด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าครั้งแรกที่พี่ทำพี่ทำยังไง โจทย์หาค่าของ limit x เข้าใกล้สองทางลบ อันนี้จำลองเป็นตัวพี่ทำมานะ x เข้าใกล้สองทางลบ และตัวพี่จำได้ว่ามันเป็น root กับกำลังสองซึ่ง root กับกำลังสองอ่ะมันเจ้ากันมันจะหักกันข้างบนมันก็เลยเหลือ x ลบสองส่วน x ลบสองและพี่ก็เห็นว่า x ลบสอง x สองมันเหมือนกันมันตัดเหมือนห้าส่วนห้า สี่ส่วนสี่ตัดกันมันจะเหลือหนึ่งและพี่ก็จำสมบัติ limit ได้ว่า limit x เข้าใกล้ a a เป็นเลขอะไรก็ได้และข้างหลังของมันอะเป็นตัวเลขเราจะสามารถตอบตัวเลขได้เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ limit เลขหนึ่งพี่ก็เลยตอบหนึ่งเลยแล้วพี่ก็ไปดูเฉลยเนี่ยนะพี่ตอบ choice สามพี่ก็เปิดไปดูเฉลยแล้วก็เฮ้ยผิดตรงไหนวะเราก็ทำถูกหมดนี่ยังแอบคิดเข้าข้างตัวเองด้วยหรือเฉลยผิดแต่พอทำความเข้าใจจริงๆคนที่ผิดก็คือพี่เพราะพี่ไปเข้าใจผิดว่าถ้ากำลังสองอยู่ใต้ root อะมันจะหักกันเหลือ x แต่จริงๆไม่ใช่มันจะต้องติด absolute หรือเรียกว่าค่าสมบูรณ์นั่นเองแต่คนที่หักกันจริงๆคือกำลังสองอยู่นอก root ไอเนี่ยตอบ x ของจริงแต่กำลังสองใต้ root ไม่ใช่ถอดออกมาได้ตัวนั้นเลยต้องติดแอปซึ่งไอข้อนี้พี่ลบไปนะที่พี่ทำผิดอ่ะไอข้อนี้กำลังสองอ่ะมันอยู่ใต้ root เห็นไหมกำลังสองมันอยู่ใต้ root เพราะฉะนั้นถ้ากำลังสองมันอยู่ใต้ root อ่ะมันจะไม่เหลือ x ลบสองเฉยๆมันต้องเหลือ x ลบสองและมีแอปคุมให้มันเป็นลักษณะนี้ทันไหมแล้วข้างล่างค่อย x ลบสองและโจทย์ข้างหน้าก็ limit x เข้าใกล้สองทางลบทีนี้ถ้า limit มันติดแอปอ่ะน้องต้องทำการถอดแอปก่อนแล้วค่อยแทนค่าซึ่งเรามีข้อตกลงของของไอตัวติดแอปไอตัวติดค่าสมบูรณ์ว่าถ้าในแอปเป็นค่าบวกเราจะตอบตัวในแอปได้เลยแต่ถ้าไอตัวในแอปมันติดลบเราต้องตอบตัวในแอปที่เป็นสี่เหลี่ยมอะแล้วกลับเครื่องหมายให้มันแล้วจิ้มลบไว้ข้างหน้าทันไหมทีนี้พี่ก็ต้องการเช็คว่าสรุปแล้วในแอปมันเป็นบวกหรือเป็นลบเราจะเอาคนคนนี้มาเช็ค limit x เข้าใกล้สองทางลบคำว่าเข้าใกล้สองทางลบหมายความว่าค่าเขาจะน้อยกว่าสองอยู่จิตหนึ่งในทางเส้นจำนวนตรงนี้คือเลขสอง และถ้าคนที่น้อยกว่าสองอ่ะมันจะต้องอยู่ก่อนสอง ถูกไหมพี่จะเรียกสัญลักษณ์ว่าสองทางลบซึ่งค่าของมันอ่ะจะต้องน้อยกว่าสองนิดหนึ่งคำว่าน้อยกว่าสองนิดหนึ่งอ่ะ พี่จะใช้ความห่าง ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะ ทันไหมถ้าน้อยกว่าสองนิดหนึ่งอ่ะพี่จะใช้ความห่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือเอาไอ้สองนี่แหละไปลบ ศูนย์จุดหนึ่ง มันจะตีเป็น หนึ่งจุดเก้า ทันไหมใช้ความห่าง ศูนย์จุดหนึ่ง แสดงว่าถ้าพี่เจอไอ้สองทางลบพี่ก็จะเอาเลขสองเป็นตัวตั้งและไปลบ ศูนย์จุดหนึ่ง พี่จะใช้ หนึ่งจุดเก้า เข้าไปยัดในแอป แต่ในทางกลับกันคือถ้าโจทย์ดันเป็นสองทางบวก พี่ก็จะเอาไอ้เลขสองเป็นตัวตั้งแต่ไอ้สองทางบวกคือมันจะต้องมากกว่าสองพี่ก็ใช้ความห่าง ศูนย์จุดหนึ่ง แต่พอเป็นสองทางบวกมันจะต้องไอ้ตรงเนี้ยจะต้องเป็นค่าบวกด้วย เลขที่ได้มันจะประมาณ สองจุดหนึ่ง ทันไหมไอ้สองทางบวกอยู่ตำแหน่งนี้นี่คือสองทางบวกมันจะประมาณ สองจุดหนึ่ง แต่ข้อนี้เราคุยกันที่สองทางลบ ก็คือ หนึ่งจุดเก้า แสดงว่าหน้าที่น้องอ่ะต้องยัด x เป็น หนึ่งจุดเก้า ตรงเนี้ย ซึ่ง หนึ่งจุดเก้า ไปลบหนึ่งกว่าๆไปลบสองอ่ะยังไงก็ต้องติดลบ ถูกไหม เพราะฉะนั้นสรุปในแอปติดลบอ่ะเราจะถอดเลยไม่ได้เราจะต้องตอบตัวในแอปนี่แหละ แต่ว่าต้องกลับเครื่องหมายให้มันต้องมีลบจิ้มข้างหน้าเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้อะมันจะเป็น x ลบสองแต่น้องต้องจิ้มลบไว้ข้างหน้า เพราะในแอปติดลบถอดมาแล้วต้องเอาตัวในแอปแล้วมากลับเครื่องหมาย ทันไหมแล้วทีนี้มันก็หารด้วย x ลบสอง แล้วข้างหน้า limit แล้วข้างหน้า limit x เข้าใกล้สองทางลบ ซึ่งบนกับล่างก็ตัดกันเหมือนเดิม x ลบสองกับ x ลบสองตัดกันเหลือหนึ่งแต่ข้างหน้ามันดันมีลบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องได้อะน้องจะได้ limit x เข้าใกล้สองทางลบของลบหนึ่งแล้ว limit ตัวเลขก็ตอบตัวเลขข้อนี้ก็เลยพลิกกลับมาตอบลบหนึ่งนั่นเอง choice ที่หนึ่ง
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต A Level เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต A Level เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งสองคอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน